เรากินถั่วกินมันแทนก็ได้นะ กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆไง ดีไหม
พี่คะ
อ๋อ
ท้องหนู หนูปวดท้องจังเลยค่ะพี่
หนาวหรือเปล่า
หนูปวดท้องจังเลยค่ะพี่
เจ้าหัวขโมย จะหนีไปไหนมานี่เลยหน่อยนะไอ้
ยกโทษให้ผมด้วยครับ ผมขอโทษครับ น้องสาวผมกำลังป่วยอยู่นะ ขอโทษครับเธอต้องการอาหารนะ
มานี่เลย
ยกโทษให้ผมด้วยครับ
แกโกหก เรียเป็นหัวขโมยตั้งแต่เด็กๆอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะบ้าจริง เจ้าหัวขโมยอย่าหนีนะอย่าหนี เดี๋ยวอย่าหนีนะจับได้แล้วจับได้แล้วเอ้
ยกโทษให้ผมด้วยครับ
ยน้อยนะอย่าหนีหยุดนะนี่นะอยู่ไหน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 ดูสิ แม้แต่มันหัวเล็กๆก็ยังขโมยเอามาน่ะ แกนี่เองที่แอบขโมยผักของฉันไปบ่อยๆอ่ะใช่เลย
พี่คะ
ผมขอโทษครับ
นี่
ยกโทษให้ผมด้วยครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
แกไปแก้ตัวกับตำรวจเองก็แล้วกันไป
อย่านะครับ
มานี่ ไปหาตำรวจด้วยกันซะดีๆเลย
ไม่
พี่คะ
ล่ะ
น้องผมกำลังป่วยอยู่นะครับ
พี่คะ
เธอต้องการผมนะ
ไป
พี่คะ
ฉันไม่ฟังหรอก
ยกโทษให้ผมด้วย
เดินไป
ขอโทษครับ
พี่คะ พี่คะ พี่คะ